ยุบสภา หยุดคุกคามประชาชน แก้รัฐธรรมนูญ สวัสดีครับ วันนี้โลก โอ้โหแม่ง เห็นชัดเจนว่ารัฐบาลไทยกำลังรังแกประชาชน คนเต็มเลยตอนนี้ โอ้โหคนมืดฟ้ามัวดินเลยครับมึงจะสกัดยังไงล่ะครับ มึงจะสกัดยังไงครับ มึงประกาศ ภาวะฉุกเฉินร้ายแรงห้ามชุมนุมกันกว่าห้าคนแล้วมึงดูนี่อะไรเกิดขึ้นเห็นไหมครับแค่นี้มึงก็แพ้แล้วเอามึงจะทำไงได้นะคนเต็มหมดอ่ะ คุณตามเด็กมันไม่ทันยุคนี้มันยุค ห้าจี ครับ เขาสื่อสารผ่านกันโดยโซเชียลคุณจะปิดกั้นเขายังไงคุณจะคิดว่าไอ้กฎหมายที่คุณประกาศประกาศอัยการศึกตอนตีสี่แล้วจะสกัดเขาได้เหรอครับนะ นี่คือการโชว์โง่ นี่แหละครับคือโลกมันเปลี่ยนไปแล้วฝ่ายหนึ่งเรียกร้องตามสิทธิ์แต่ฝ่ายหนึ่งใช้อำนาจเกินสิทธิ์นะครับนะครับ นะวันนี้ที่คนที่เขาออกไปเนี่ยเขาเรียกร้องตามสิทธิ์นะครับ แต่คุณกำลังใช้อำนาจเกินสิทธิ์เขาเรียกร้องตามรัฐธรรมนูญแต่คุณใช้กฎหมายอาญาไปรังแกเขาวันนี้คุณเห็นไหมว่าวันนี้บนเวทีไม่ได้มีใครเลยไม่ได้มีคนที่เคยมีชื่อเสียงหรือว่าเป็นเน็ตไอดงไอดอลอะไรขึ้นมาเลยทุกคนขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้ผมไม่เคยรู้จักทนายนนท์มาก่อนด้วย วันนี้ผมโอ้โหว่างานทนายนนท์นี่มีความคิดที่แหลมคมมาก น้องลุงเงี้ยใช่ไหมไอ้แม่เนี่ยบิ๊กลุงบิ๊กไม้ บิ๊กกวินอย่างเงี้ยบิ๊กฟอร์ด บิ๊กไมบิ๊ก อะไรนะอัวใช่ไหม เห็นไหมครับ วันนี้จับไปกี่คนแล้วครับ แล้วหมดไหมครับ จับไปกี่คนแล้วหมดไหมครับ เขาสลายตัวแล้วคุณประกาศเขาสลายตัวเขาก็สลายตัวแต่คุณไปจับแกนนำเขาครับ แล้ววันนี้เป็นไงครับคุณคิดเหรอครับว่าคุณจับแล้วมันจะทำให้ม็อบไม่มีครับเห็นไหมครับ วันนี้พวกเด็กๆนะคือบิ๊กที่ควรจะเรียกว่าเขาบิ๊กส่วนไอ้พวกที่ไปสกัดเด็กก็เรียกไอ้เบื้อกมึงแม่งโคตรเบื้อกเลยนะครับ วันนี้กูใส่เสื้อเขียวจงใจไว้อะไรเลยนะเออเนี่ย ม็อบขนคนนะครับวันนี้ไม่เห็นมีเหลืองมาครับวันนี้ทำไมไม่เห็นมีเหลืองมาครับวันนี้เมื่อวานเห็นเหลืองพืบพับ นั่งรถขยะมา <laughs> วันนี้ไม่เห็นมีเหลืองมาสักตัวแล้วเอาไปเลี้ยงหมดแล้วครับทุเรศคุณจับยังไงก็ไม่มีทางหมดแล้วครับ บอกแล้วไงเด็กมันฉลาดขึ้นแล้ววันนี้คุณดูครับม็อบที่จัดเช้ากับเย็นจัดเช้ากับเย็นเนี่ยแล้วก็จะจัดที่ไหนก็ไม่รู้ อยากจะจัดยังไงกูก็จัด นี่แหละคือแฟลชม็อบนี่คือม็อบรุ่นใหม่แล้ววันนี้ประเทศไทยทำได้ดีกว่าต่างประเทศด้วยนะ เดี๋ยวต่างประเทศต้องส่งคนมาเรียนรู้เอ้ยทำไมแม่งเด็กไทยมันฉลาดวันนี้เด็กมันหลอกให้ใช้อำนาจ ใช้จนหมดแล้วตอนนี้จะเหลืออะไรครับเหลือยึดอำนาจแหละครับเหลืออย่างเดียวที่ยังไม่ได้ใช้คือการยึดอำนาจ ประกาศพรบฉุกเฉินแล้วใช้หมดแล้ว ออกอาวุธหมดแล้วขนมาทั้งกองทัพ ทั้งทหารก็มาแล้วตำรวจก็มาแล้วที่บอกคุณมันแพ้แล้ว คุณมันแพ้อย่างราบคาบคุณแพ้แต่ตีสี่แล้วจ่ามันลุกขึ้นมาประกาศพรกฉุกเฉินร้ายแรงตอนตีสี่นะครับนะตีห้าสลายการชุมนุมมาสลายกลางคืนเลยใช่ไหม นี่คิดดูนะถ้าเกิดว่าต่างจังหวัด นะครับ มาสมทบคุณดูดิครับแต่ต่างจังหวัดคงทำไม่ได้หรอกเดินทางมาเช้าเย็นกลับเช้าเย็นกลับมันทำไม่ได้นี่เฉพาะคนในกรุงเทพนะครับคุณจะต้องใช้รถเท่าไหร่เนี่ยขนคนขนาดนี้ได้ครับ แต่ว่าอ่ะมึงจะใส่ร้ายอะไรกูอีกกูอันนี้กูไม่ได้ไปไหนกูนั่งเฉยๆนะกูไม่ได้ยุกูไม่ได้ชวนใครไปด้วยบอกคิดเอาเองไปส่องกระจกแล้วถามตัวเองแล้วกันจะทำยังไงต่อกับเรื่องของคุณนะผมยังใส่เสื้อตัวเดิมอยู่เลยเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยพนันกันไหมม็อบแพ้ยับเยินกูจะไปพนันกับมึงทำไม มึงเป็นใครก็ไม่รู้ไม่มีตัวตน ไปไกลไป วันนี้คนออกไปเป็นแสนบอกม็อบทั้งถอยทั้งสถุน ใครกันแน่ถอยใครแน่สถุนคนไปเป็นแสนแสนคุณเอา คนไม่กี่คนมาตัดสินว่าม็อบนี้เป็นม็อบถอยม็อบสถุนนะครับฮะ ฮะ คนก็ไปเป็นหมื่นเป็นแสนไอสัตว์มึงเอาคนไม่ไอคนพวกนั้นอาจจะถูกจ้างมาก็ได้ ใช่ไหมครับอาจจะเป็นพวกมึงก็ได้สร้างสถานการณ์เอง พวกคนเขาก็เห็นอยู่แล้วว่ามึงพยายามที่สกัดเด็กทั้งขนคนขนม็อบมาชนทั้งบรรดางัดโอ้โห ตัวอีเตนั่นอะไรไหมรู้จักตัวอีเตไหม ไอ้โล้นไอ้โล้นห่มขาวไอ้เมือก ใช่ไหม ไอ้หมอ ใช่ไหมไอ้หมอโหนไอ้หมอซกมก เป็นไงครับออกมาแล้วมีฤทธิ์อะไรไหมครับทำอะไรได้บ้างครับบอกวันนี้นะ ยังไงเด็กๆก็ชนะอยู่แล้ว ยังไงเด็กๆก็ชนะอยู่แล้ววันนี้ คุณจะสู้อะไรกับเด็กอ่ะ เหลืออย่างเดียวนะที่คุณยังไม่ได้ทำเหลืออีกสามอย่าง <laughs> ฮะ เหลืออีกสามอย่างที่คุณยังไม่ได้ทำนะครับหนึ่งคุณลาออกคุณยุบสภา หรือปวแม่งเลย <laughs> ถ้ามึงปวมึงก็เละเลยนะครับเรื่องนี้จบเลยครับ เห็นไหม เออ นี่เข้าใจยังครับพี่น้องผมนึกนั่งสบายใจอยู่ที่บ้านวันนี้เมื่อวานนี้คุณเห็นไหมผมหายไปทั้งวันนะครับผมหายไปทั้งวันเลยครับผมวิเคราะห์ดูแล้วว่างานนี้มันจะยังไงวะเนี่ยแล้ววันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่ายังไงนะครับ รัฐบาลก็แพ้ อำนาจไม่ได้มาอยู่คุณอย่างถาวรหรอกครับไม่มีอำนาจใดในโลกล่าผู้ปกครองต่างมาและสาบสูญวันนี้ทำอะไรได้แค่สกัดกั้นเอาทหารเอาอะไรมาใช้เงินใช้ทองมหาศาลนะมีเลยครับ เด็กๆเขาไม่ได้ทำร้ายใครเลยก็ไม่เคยทำลายข้าวของก็ไปก็สงบเดี๋ยวเขาก็ย้ายมัน แต่เวลาการเคลื่อนย้ายกำลัง ตำรวจทหารแต่ละนั่นคืองบประมาณมหาศาลขนแท่งหินขนลวดหนาม ขนรถขยะเอารถเมล์มาจอดขวางแล้วสารพัดที่จะทำนะครับ ไอ้พวกที่กองเชียร์ ไอ โอ ก็อวยเข้าไปนะใช่ไหม ดูดิครับเด็กๆมันก็ไปมันเรื่อยๆวันนี้นะผมว่าหลายคนนะโดยเฉพาะคนในเมืองกรุงเนี่ยตื่นนะตื่นรู้แล้ว ว่างก็ไปไม่ว่างก็ไม่ไปใช่ไหมเด็กๆรุ่นใหม่โอ้โหแม่งทวิตเตอร์คุณรู้เมื่อวานทวิตเตอร์อะไรขึ้นอันดับหนึ่ง <laughs> ยังไงคุณก็แพ้ครับ ยังไงก็จบในรุ่นนี้แน่นอนไม่ทราบว่าคุณเลือกประเทศที่จะไปอยู่หรือยังครับ <laughs> ฮะเลือกประเทศหรือยังครับจะไปอยู่ประเทศไหนเอ่ยจะไปอยู่ประเทศไหนจ๊ะ เลือกประเทศหรือยัง นะครับ วันนี้คุณเห็นข่าวต่างประเทศหรือยังครับ ว่าเขาเขียนเรื่องว่ายังไงบ้างพยายามจะใส่ร้ายเด็กปรากฏว่าดาบนั้นคืนสนองนะครับใช่ไหม พยายามจะใส่ร้ายเด็กพยายามจะจัด เซตสถานการณ์ขึ้นมาเพื่อจะประกาศใช้กฎอัยการศึกใช่ไหมครับพยายามจะหาเหตุสุมไฟสุมไฟเพื่อให้ดูสถานการณ์รุนแรงถามเด็กๆมีใครทำรุนแรงบ้างไอ้ที่รุนแรงใครเป็นคนทำครับใครเป็นคนยั่วยุ ใครเป็นคน set up เด็กๆเขาไม่ได้ทำอะไรเขาก็ชุมนุมเขาอยู่ตามที่เขา คุณเป็นคนสร้างมันขึ้นมาทั้งนั้น ใช่ไหมคุณเป็นคนสร้างมันขึ้นมาทั้งนั้น แล้วก็มีคนรับลูกว่าโอ้ยมันก้าวร้าวคุกคามใครคุกคามใคร ใครคุกคามใครครับไอ้คนที่สั่งให้รถขบวนเข้าไปตรงม็อบเนี่ยมันควรจะต้องตัดหัวได้แล้วนะ วันนี้อย่าไปย้ายตำรวจสามคนเลยครับไอ้คนที่ควรจะโดนคือไอ้คนใหญ่สุดนะ มึงดูแลยังไง <laughs> มึงทำยังไงขึ้นมานะครับมึงพาเขาไปยังไงตรงนั้นได้ยังไงไม่รู้เลยว่าตรงม็อบอยู่เส้นวิ่งอ้อมก็มี นะเส้นทางไม่ใช่เส้นทางตรงมีแล้วจะอ้อมเข้าไปทำไม เห็นไหมครับ คนที่สร้างสถานการณ์นะให้มันเกิดความรุนแรงเพื่อจะหาเหตุในการใช้อำนาจไงครับพยายามจะใช้อำนาจแล้วคุณก็ใช้อำนาจด้วยว่าคุณจ้องจะใช้แล้วแล้วคุณลุกมาใช้อำนาจตอนตีสี่เนี่ยนะ <laughs> แล้วใช้เลยนะครับเออประกาศปุ๊บใช้ปั๊บบอกวันนี้ประกาศจะเริ่มใช้ตอนเที่ยงวันวันนี้ก็ยังไม่ทำเห็นไหมคุณประกาศปุ๊บใช้ปั๊บเลยคุณก็แพ้อีกแล้วโอ้โหวันนี้คนดูเป็นพันเลยเหรอครับนี่ ท่านฟังไว้นะครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้ เอา เดี๋ยวม็อบกำลังค้าง โอ้โหคนมหาศาลครับพี่น้อง ของผมคนก็เยอะเหมือนกันครับอันนั้นวันนี้นะครับ อยู่ที่คุณจะลงเมื่อไหร่นะครับตอนนี้ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะปกครองแล้วมีอำนาจแต่ปกครองไม่ได้ คุณก็เหลืออยู่อย่างเดียวนะคุณจะยอมแพ้ หรือคุณจะปว วันนี้พี่มาร์คไม่ไปเปล่าไม่ต้องไปแล้ว วันนี้ไม่ต้องไปแล้ว วันนี้ทุกคนเขามากันเองแล้ววันนี้ทุกคนคิดเองแล้ววันนี้ทุกคนมีมือถือเปิดดูแล้วควรจะต้องทำอะไรไม่ต้องให้ใครจูงจมูกใครครับ คุณให้ผมพูดสักคำเฮ้ยทำไมคุณไม่ไปช่วยเด็กผมพูดสักคำหรือยังครับ ผมไม่ต้องพูดเลยใช่ไหมครับมันไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยอย่ามายัดขี้ใส่ผมครับอ่า นะครับคุณอย่ามายัดขี้ใส่ผมผมยังไม่ได้พูดเลยนะเนี่ยเห็นประกาศว่าใครจะยั่วยุอะไรปลูกปั่นเนี่ยกูยังไม่ได้พูดนะคำเนี่ยกูแค่วิเคราะห์สถานการณ์ที่ผ่านมานะเห็นไหมกูยังไม่ได้บอกไอ้พวกเราต้องไปช่วยเด็กนะพวกเรายกขบวนไปเลยลุยมันเลยกูยังไม่เคยพูดนะจะมาเอา ข้อหามาให้กูไม่ได้นะ <laughs> เห็นไหมครับ เออ ตอนนี้เราก็แค่รอดูว่า เด็กๆเขา กำลังกำหนดเป็นคนกำหนดเกมเด็กๆเขากำหนดเกมให้ผู้ใหญ่วิ่งตามแล้วผู้ใหญ่ก็วิ่งตามที่เด็กก็เล่นเกมหมดเลยนะครับ ตอนนี้คือคนเยอะมากสัญญาณถ่ายทอดมาก็แต่ภาพเห็นนะครับตอนนี้ตำรวจผูกคอแดงเต็มไปหมดเลยครับ วอยใช่ไหม คือ วอยมันต้องเปิดเครื่องทีวีดิครับใช่ไหม วันนี้เด็กๆโอ้โหบานเลยเว้ย เห็นไหมวันนี้เด็กๆเป็นคนที่ไปชัดใช่ไหมครับ ผู้คนมามันเป็นการชุมนุมเชิงสัญลักษณ์นะครับมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่ต้องเน้น การ ใส่ร้ายป้ายสี โจมตีมันหมดเวลาแล้วที่จะใช้วิธีการปราศัยโจมตีใส่ร้ายป้ายสี โลกนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ววันนี้เด็กๆแค่พูดความจริงคุณดูม็อบสมัยก่อนนะครับ ขนพวกด็อกเตอร์แก่ๆหัวงอกไปพูดจาหยาบคายถ่อยสถุนสาดโคลนใส่สีโจมตีชาวบ้านวันนี้คุณดูเด็กๆเขาพูดครับเขาพูดแต่ความจริงเขาพูดในสิ่งที่เขาอยากได้แล้วก็พูดในเรื่องของความจริงมันคืออะไรแค่นั้นเอง คุณลองดูม็อบถ่อยสถุนในอดีตครับมันหมดยุคคนแก่แล้วไง คุณดูในการประชุมไม่ว่าทั้งนปชทั้งกปปส ใช่ไหมครับมีแต่ถ้อยคำ hate speech ด่าทอใส่ร้ายปั้นแต่งนิยายน้ำเน่า เล่าความเท็จใช่ไหมครับ คุณดูเด็กๆทำเนี่ยครับ เด็กๆพูดแต่ความจริง ถึงบอกว่าโลกมันเปลี่ยนแล้วเราต้องยอมนะผมยอมรับสภาพแล้ววันนี้ผม มันคนตกยุคไปแล้วแต่มีบางคนก็ยังพยายามคิดว่าพี่มาร์คต้องไปลุยต้องไปนำต้องไปอะไรไอ้คนนึงว่าไอ้มาร์คมึงไปโหนเด็กมึงไปเชียร์เด็กสนับสนุนเด็กล้มสถาบันเด็กยังไม่เคยพูดสักคำเลยว่าให้ล้มสถาบัน ผมยังไม่เคยได้ยินพยายามอยู่มันไหนมันจะล้มยังไงเดี๋ยววะแล้วเมื่อคืนนี้นะครับนะเด็กๆเนี่ยมันรอตั้งแต่ สี่ทุ่มแล้วเมื่อไรมึงจะสลายกูจะกลับบ้าน แค่มึงฮือกันมาว่าสลายมันก็จะประกาศในเลยทุกคนกลับบ้าน <laughs> นะ นะครับ นะวันนี้ตามเด็กไม่ทันครับ มีรถขยายเสียงเคลื่อนที่มาไว้เข้าท่าไว้ด้วยอะไรวะนี่มันมาจากหนังเรื่องอะไรนะอะไรที่มี Mockingjay อะไรนะมาใช่ไหมหนังเรื่องนี้ใช่ไหมครับ ก็เป็นเรื่องของชนชั้นปกครองกดขี่ข่มเหง แล้วก็เขียนกติกาเอาตามใจตัวเองใช่ไหมครับมาจากหนังเรื่องนี้เลยครับ ใช่ไหมหนังเรื่องนี้ไอ้ Mockingjay อะไรเนี่ยใช่ไหมนกนก Mockingjay ทุกอย่างครับ ชนชั้นปกครองเขียนกติกาเอาตามใจตัวเองอยากจะแก้กติกาก็ตามใจตัวเองอยากจะเปลี่ยนกติกาก็ได้อยากจะกำหนดกติกาก็ได้โดยใช้ชีวิตของประชาชนเป็นหมาก วันหนึ่งก็มีสาวน้อยคนหนึ่งนะครับ ชื่ออะไร ที่ลุกขึ้นมา แล้วก็เฮ้ย ไม่ได้แล้วเปลี่ยนกฎ ใช่ไหมครับแค่นี้เองไม่มีอะไรเลย The Hunger Game โอเค The Hunger Game ใช่ไหม นี่ เพราะอะไรเพราะชนชั้นปกครองอ่ะคุณทำตัวคุณเอง อ่าคุณทำตัวคุณเองนะ วันนี้ประชาชนจากเดิมเคยเชื่อฟังก็เริ่มดื้อด้าน เพราะว่าคุณใช้อำนาจใช้พร่ำเพรื่อจนมันไม่ศักดิ์สิทธิ์นะครับพวกคุณต่างหากที่เป็นคนละเมิดกฎหมายนะครับ เด็กๆพวกนี้ไม่ได้ทำผิดกฎหมายก็ทำตามสิทธิ์ของเขาแต่พวกคุณต่างหากที่กำลังละเมิดกฎหมาย นะครับคุณพยายามใส่ร้ายป้ายสีคุณพยายามสร้างสถานการณ์ นะครับคุณดูนะครับว่าถ้าคุณเป็นคนธรรมดาคุณขับรถขึ้นทางด่วนมีคนนั่งท้ายกระบะก็โดนไล่ลงแล้ว ใช่ไหมครับคุณนั่งท้ายกระบะคุณไม่มีทางขึ้นทางด่วนได้ครับแต่เมื่อวานมีรถสิบล้อขนคนวิ่งบนทางด่วนได้อย่างไรครับคุณนั่นแหละคือคนที่ทำผิดกฎหมายแล้วไปบอกคนอื่นทำผิดกฎหมายคุณนั่นแหละทำผิดกฎหมายคุณละเมิดกฎหมาย คุณเอากฎหมายใช้ตามใจตัวเองเหมือนหนังเรื่อง The Hunger Game นั่นแหละครับมันก็เลยทำให้เกิด Mockingjay ขึ้นมาเนี่ยนะครับสัญลักษณ์สามนิ้วเกิดมาจากหนังเรื่องนี้นะครับ เนาะพวกเราเนาะ วันนี้พวกเราก็ตัดสินใจเองนะครับไม่ต้องถามมันแล้วว่าทำไมผมนึกไม่ไปทำไมผมต้องไปทำไมผมอยู่ข้างไหนผมไม่ต้องถามผมถามคุณเองกันดีกว่า ไอ้พวก ไอ โอ วันนี้มึงทำอะไรกูไม่ได้แล้วกูไม่ได้สติแตกเล่นกับมึงเหมือนสมัยก่อนแล้วกูก็ เก็บพวกมึงไว้เฉยกูจะบล็อกก็ได้ไม่บล็อกก็ได้ นะครับไอ้กลยุทธ์จิตวิทยาแบบกระจอกกระจอกจะมาใช้กูไม่ได้แดกหรอกนะ วันนี้ คุณดูดิครับ โอ้โหแม่งไม้กูเป็นฮีโร่เลยไอ้ไม้ไอ้ห่านี่มึงจะหล่อกันไปเลย <laughs> ช่วยเด็กหน่อยกูก็ยังนะมาเลยช่วยเด็กหน่อยจะช่วยอะไรล่ะครับ วันนี้เด็กๆต้องช่วยผมแล้วเนี่ยช่วยเปลี่ยนประเทศนี้ผมหน่อยนะครับจะไปช่วยเด็กยังไงตอนนี้เด็กๆเขากำลังช่วยเราทุกคนนะแต่คุณไม่คิดจะไปช่วยเด็กเลยครับยังจะมาแหกปากก็ไปช่วยเด็กแล้วคุณไม่คิดจะไปช่วยเด็กมากหรอครับฮะหรือถนัดแต่แหกปากเพราะลูกนกทำไมคุณมาเรียกร้องให้ผมไปช่วยเด็กทำไมคุณไม่ไปช่วยเด็กบ้างล่ะครับ เออ คุณเป็นพ่อผมแล้วใช่ไหม <laughs> เออ เมื่อไหร่จะเลิกแหกปากสักที เออเมื่อไหร่จะเลิกแหกปาก ไม่เบื่อกันบ้างเหรอครับ ไม่ได้ก็แหกปากเรียกให้คนนู้นคนนี้ช่วยทำนู้นทำนี่เคยคิดจะทำอะไรตัวเองบ้างไหมน้ำคานน้ำคาน คุณดูเนี่ยแหกตาดูนะครับพิมพ์ในมือถือนะครับว่าวันนี้ที่มันจะเกิดขึ้นบ้างเนี่ย ทำไมพวกนั้นเขาไปเองได้เขาไม่เห็นต้องมีใครมันใช้เลย คุณยังมานั่งสั่งให้ผมไปเมื่อคืนกูก็จนดึกมึงจะให้กูนอนเลยไงฮะ เป็นภาพที่สวยงามอย่างนี้โอ้ยแต่เพลียเหลือเกินนะ ยังไม่ได้นอนเต็มอิ่มเลยครับ ผมปกป้องมาร์คทุกวันทำไมวันนี้มาร์คด่าผมไม่ในโอถุยไอ้ควาย มึงไม่มีทางหรอกที่จะเป็น เอฟ ซี กู เอฟ ซี กูแม่งยิ่งกว่าผนังทองแดงกำแพงเหล็ก เอฟ ซี กูเขาจะไม่มีนั่งตัดพ้อต่อว่าแล้วนะครับ เขาชินนิสัยกูแล้วโอ้ยมึงแม่งไอ้พวก ไอ โอ ชั้นสว่าง เอฟ ซี กูเข้าใจหมดนะครับเห็นไหม ผมปกป้องมา มึงไปพร่ำเพ้อที่อื่นไปนะพอแล้วกูรำคาญนะอย่ามาดราม่าอย่ามามาม่ากูกำลังหิวอยู่กูยังไม่ได้กินข้าวเนี่ยมึงอย่ามาม่าเดี๋ยวกูหิวครับ ไอ้เหี้ยนะ เอฟ ซี ผมนี่แม่งโอ้โหสุดยอดแล้วครับ นะรับลูกทุกครั้งนะผมชงไว้ไม่มีเราก็จะมานั่งตัดพ้อต่อว่าผมนะ นะคุณอนุชาผมกำลังไปร่วมครับอันนี้ก็แล้วแต่คุณอนุชานะเดี๋ยวหาผมส่งเสริมนะครับ เพราะแม่งไอ้พวกนี้มันบ้าอำนาจ มันจ้องจะใช้อำนาจกับคนใช่ไหมครับนะแม่เสียดายนะ Facebook ไอ้ YouTube มันบล็อกได้ง่ายๆก็คงสนุกนะ นะมาแล้วทำไม <laughs> เออพอแล้ว ผมจะไปกินมาม่าแล้วด้วยเมื่อกี้มีคนมีสร้างประเด็นมาม่าขึ้นมา <laughs> ลูกหิวเลยเดี๋ยวไปกินมาม่าแล้ว นะ นะซดน้ำมาม่าร้อนๆครับนะจะได้ตัดปัญหารู้สึกรำคาญเหลือเกินนะครับจะมาม่าไปถึงไหนนะครับนะพอที่เลยนะ บล็อกแล้วกดค้างไม่ได้ครับใน YouTube บทขึ้นมาก็แค่ให้ซ่อน ให้นำออกนะครับแล้วอะไรครับไม่มีคำว่าบล็อกนะครับเอ้ยในในใน YouTube คำว่าบล็อกมันคืออะไรนะครับใน ใน Facebook ใช้คำว่าบล็อกแต่ใน YouTube อ่ะพอกดค้างเนี่ยมันจะเด้งป๊อปอัพขึ้นมาผมไม่รู้ว่าอะไรคือบล็อกอ่ะ กดค้างมันใช้คำว่าอะไรนั่นคือบล็อกอ่ะ มันจะมีซ่อนเลิกแสดงหมดเวลาใน YouTube นะครับเวลาเวลาผมไลฟ์เนี่ยมันจะมีเวลาผมกดที่ชื่อนะครับ มันจะขึ้นมาว่า กำหนดผู้ใช้นี้หมดเวลา นำผู้ใช้นี้ออก ซ่อนอะไรเงี้ยมันแค่นี้แต่มันไม่ได้มีคำว่าบล็อกอะครับโห วันนี้ไม่ได้มีตั้งเวทีเลยผมเห็นเนี่ยที่เขาถ่ายไว้เนี่ยครับมีแกนนำมีรถกระบะ มีรถกระบะหนึ่งคัน นะครับแล้วก็มีโทรโข่ง อันนี้คือช่องของ The Voice ใช่ไหม มันมีกี่เวทีมีกี่จุดเนี่ย มีคนชวนเลี้ยง เค เอฟ ซี ดูน่าไปมากเลยนะ ไปเที่ยวดีกว่าไหม ไอ้ใครจะไปช่วยส่งสัญญาณมาไปเที่ยวกันดีกว่า นัดเจอที่ไหนนั่งรถไฟด้วยกันวันนี้ไม่ขับรถไปละ นั่งนั่งรถไฟ ไปเที่ยวดีกว่า มีจุดเดียวใช่ไหมตรงไหนอยู่เขาอยู่จุดไหนตรงไหนเนี่ยพระพรหมเลยเอราวัณใช่ไหม ไปเดินเล่นห้างดีกว่าไปเดินเล่นดีกว่าเว้ย ไปดูบรรยากาศดีกว่าไป เดี๋ยวมันก็หากูไปโหนเด็กไอ้ห่าเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้คุณเห็นว่าผมไม่มีรูปสักรูปเลยนะ เด็กกูถ่ายรูปเซลฟี่โพสก็หาว่ากูนั่นอีกละกูไม่ถ่ายก็หาว่ากูไม่ไปไม่อะไรไม่สรุปแม่งทำตัวไม่ถูกเลยพวกนี้นะ รถไฟปิดแล้วตอนนี้นะครับ ไปยังไงตอนนี้เดินทางถ้าเดินทางไปไปยังไงครับวันนี้ไปเที่ยวเล่นดีกว่าเว้ยน่าสนุกว่ะ เฮ้ยมันมีแค่โทรโข่งตัวเดียวจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ยมีโทรโข่งตัวเดียวจริงเหรอเนี่ย โอ้ฝรั่งด้วยฝรั่งมาถ่ายรูปมีนักข่าวฝรั่งด้วย ไปเที่ยวเล่นดีกว่าเว้ยไปเดินเล่นดีกว่าเว้ย ไปเที่ยวดีกว่าว่ะ มีเวลาไหมนี่กี่โมงวะเนี่ยอยู่บ้านเบื่อเบื่อ มีโทรโข่งตัวเดียวนี่นะคนมาอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย เออไป ไปหานั่ง จิบกาแฟดีกว่าที่กาแฟที่บ้านแม่งไม่อร่อยเลย ไปไปไปเจอกันเจอกันเอ้ยเปล่าๆชวนนะผมจะไปผมเองผมจะไปกินกาแฟนะเดี๋ยวแม่งเล่นหากูยุยงอีกกูระเบื่อ เห็นไหม โอเคโอเคพอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวก่อนครับ นะแต่ผมขออนุญาตไม่แสดงตัวนะ ไม่ไลฟ์สดนะเพราะว่า มันสัญญาณไม่มีแย่งกันนะแล้วผมก็ไม่ต้องการโหนด้วยนะจะได้ตัดปัญหาแล้วกูจะไปไม่ไปก็ไม่มีต้องมีใครรู้นะเมื่อวานผมนะครับไม่มีใครรู้ว่าผมอยู่ตรงไหนก็ไม่มีใครรู้ผมไม่แสดงตนทุกอย่าง นะครับ ไปไหนดีวะ <laughs> ฮะเอาไปไหนดีวะ แม่ลิ้นหอดแว่นไอ้ห่าเลย แว่นคาแทงตากูเลย โอ้ผมยุ่งหมดเลยเสียทรงเลยสาหล่อไปยังหล่อๆ นะครับ รำคาญครับ ถ่ายรูปแม่งก็ไม่อะไรก็ไม่ได้ทำอะไรกูก็ผิดหมดเขางอนแล้วแหละ <laughs> เขางอนแล้วแหละนะ นะครับผมไม่มีใครใครเห็นหมดหรอกครับ ผมเบื่อดราม่านะครับแต่คืนนี้เดี๋ยวผมไปดีกว่าผมไปเดินเล่น นะครับ
กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมด